มีใจก็ตามมาไปแล้วเขาไม่โดดกับเราเว้ยเราต้องโดดเดือดๆมันจะได้กินไก่ มือปืนใหม่เอาเพื่อนไปไหนอะ มีคนปะ ไม่มีเหรอ
มันกระตุก จะเดือดไหมเขาเลยไม่กล้าลง
เอ้า
มีปะ
ล่วงลงมา
เฮ้ย ไม่ลงกระดังเฉย นี่มีโล่ดีกว่าไม่ใช้โล่วะ
เออเนาะ
ลืมเหรอ
ซื้อโล่มาแต่ไม่ใช้ เล่น AK ดีกว่ามั้งรอบนี้ เล่นปืนหนักบ้าง เหมือนได้ยินเสียงรถ บอทบอทบอท
ไง
เหมือนมีคนวิ่งเลย งงกับเสียง
ยังไงอ่ะ
ซื้อนี่ก่อน ที่แต่งปืนก่อน หลอนเสียงพวกเดียวกันแล้วเนี่ย
มาเนี่ย
ไม่เก็บกระสุน AK ไม่ได้ปะ เนี่ย
เป็นไงดับตกไหม
ยิงแล้วเหรอ
เอ้าตกตอนไหนวะ
นี่ไง แต่โกซ่าก็แรงอยู่นะ
มีกอซ่าจะเล่นไหม
เอ้ยได้ลองเล่นดู ยิงเรื่อยๆก็ได้นะ อุ้ย ขาหัก
เอาสามได้ครับ
เป่าสารได้ละเดี๋ยวดูแป๊บ แต่งไม่ได้ อ๋อใส่ได้แค่เก็บเสียงเหรอ มี AK แต่งนะตรงเนี้ย ซื้อ SLR แต่ง ขอแต่ง SLR ด้วย ขึ้นไปเอาแหละ เหมือนเราว่างเนาะ <laughs> เรื่องนี้เหมือนเราว่างนะ
ต้องมาเจอคนนั้นเนี่ย
เฮ้ยมีคนยิง airdrop เราหาค่าคนดิรออะไรอ่ะเปลี่ยนคันเปลี่ยนคัน คันนี้ไม่แรง
แต่มันมีสี่นะเรามีสอง
เฮ้ยเราอย่าไปกลัว โอ้ย มีปะ ช่วยดูคนด้วย
คน
ข้างหน้าไง
จะเล่นตรงไหน มีคนแน่นอนอ่ะต้องยิงแฟร์ เฮ้ยข้างหลังเรามีเฉย พี่จะเคลียร์ข้างหลังก่อน เฮ้ยมีเสียง รถมันจอดตันกับไอ้นั่นอ่ะ
ยิงดิ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้แม่งจะน็อกกันแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยอยู่บนดาดฟ้า
ดาดฟ้าบ้านไหนวะ
ต่อง
โอเค
สองตัวเลยเอียงคอเป็นคอ
เฮ้ย
โดดมาละมันจะชาร์จ
น็อกหนึ่ง ตามละ
เจ็บเจ็บเข้าหัว
คำเลยนะ
โอ้กระตุก
อย่าเพิ่งตามมานะ
ทำแล้ว โดนหนึ่งเลย
อันนี้หมด
อันนี้จะตัวที่วิ่งออกมา เดี๋ยวจะเข้าวงเดี๋ยวกูเคลียร์เลยรอดัก
อืม
วิ่งออกไปบ้านฟ้า
โอเค
เฮ้ยอยู่หลังกำแพง
แพงไหนวะ
มันจะอ้อมหน่อย
กำแพงน้ำเงินเหรอ
ได้หลังกำแพงมันโดดไปฝั่งมัน
หมด
วิ่งเข้าวงนะ ตีเลยนะ ในบ้านเก็บศพไปนะ วิ่งตรงไหนในบ้าน
เก็บตรงนี้ก็ได้นะศพอะ เยอะเลย ก็นิดนึงอะ มีโล่ใช่ปะซื้อโล่แล้วใช่ไหม
วิ่งไม่ เอามาอยู่ไป ยิงปืนแอร์ดับ
อ๋อ ไม่เป็นไรวิ่งมา
ที่อยู่บนเขาเมื่อกี้
ไม่มีอ่ะ ไม่รู้ว่ามันอาจจะขับรถไปแล้วก็ได้มั้ง
มันขับมอเตอร์ไซค์
ปาเข้าวงกันดีกว่า
นี่นะ มอเตอร์ไซค์สองคนเมื่อกี้ ที่เราเจอบนเขา
โอเค เฮ้ยชนว่ะ น็อก ไม่รู้ว่ามีกี่ตัว เมื่อกี้มันขับไปกี่ตัว
สองตัวอยู่หลังรถ
เฮ้ย
หลังรถตัวนึง ไปหลังกองฟางละ
เฮ้ยตรงไอเล่นได้นะ
ไอ้เหี้ยโดนรถยิงแล้วก็โดนไอ้ข้างในยิง ได้เลย
มันอยู่ตรงไหนอะ
รถข้างหลัง
เฮ้ย
ข้างหลัง อยู่ตรงหลังกองฟางนี้หนึ่ง รถดี เยอะปะ เก็บหมดยัง ครับ
เยอะจัง
โย่ กลายเป็นงูป่ะ แต่กันยากของงู รถไถอะไรไม่รู้นะ หมู่บ้านข้างหน้าน่าจะมี
บ้านก็น่าจะนี่อยู่อ่ะ
ซ้ายมือเลยซ้ายมือ ที่มันยิง เรา
เอ้า
เขาหัวเลย ก็ตัว
ไปอยู่มาร์ชแมลโล่ได้อยู่มั้ง
ต้องไปให้ถึง กองฟาง ตอนนี้ยังไม่มีใครสนใจอะไร
<laughs> ค่อยๆไป
กองฟางต้อง
<laughs> เป้าหมายของเราอยู่ที่กองฟาง
เอ้ยมีตัวหลังต้นไม้นะใช่ปะไม่ใช่ต้นไม้ซ้ายมือเออต้นไม้หน้ากองฟาง ใช่ไหมหรือรถ
รถเปล่า
ข้างหน้ามีคนฟางดูดิ เฮ้ยมันเหลือ3ตัว เหลือตี้ไหนวะ ตี้ซ้ายอ่ะไม่รู้ว่าเหลือกี่ตัว เฮ้ยนั่นน่ะ2ตัว แต่ว่าไอ้ตี้ซ้ายเหลือ1ตัว
เฮ้ย เออ
อีกตัวหนึ่งหมอกอยู่ ระวังตัวซ้ายซ้ายมือเมื่อกี้มันวิ่งเข้ามาแล้วตรงรถน้ำเงิน เฮ้ย เฮ้ยนั่นยิง อยู่หลัง อยู่รถ ฟ้าคันนึงกองฟางข้างหน้า โอ้โดนยาก
โอ้ย ไม่เลย
เอ้ยโดนยากเออ
โอ้ย โดนไฟอีก อ้า
มันถ้าไม่ตั้งโดมันน่าจะไม่เห็นนะเมื่อกี้
เห็นดิมันมีตัวซ้ายเห็นอยู่ เออ โอ้โห
อันนี้ได้เฉยหมูได้เฉย
ไอ้ ได้อยู่
ก็ติดท็อปเลยนะ
ติดท็อปมัน
อยู่2 3แล้ว
เฮ้ยขึ้นแล้วว่ะ ไอวีว่ะ